คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพื่อเป็นแนวทางในการนำไปใช้ เนื้อหาในคลิปเป็นการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นประเทศไทย เป็นการคำนวณและเก็บสถิติทางคณิตศาสตร์ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายในทุกกรณี ฝากกดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจแก่เราด้วยครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ มาพบกับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ กับสูตรดับล่างสูตร4ที่ยังคงเดินนี้ต่อจากงวดที่แล้วนะครับ ตรงสูตรนี้เราแสดงให้เห็นเพียง7งวดเท่านั้นนะครับ เริ่มตั้งแต่30ธันวาคมครับ งวด เห็นไหมครับ หลักแสนบวกด้วยหลักหน่วยครับ หลักแสนของรางวัลที่1ครับ บวกด้วยหลักหน่วยของรางวัลที่1ครับ บวกด้วยหลักหน่วยของ2ตัวล่างครับ บวกด้วยหลักร้อยของ3ตัวหน้าครั้งที่1ครับ บวกรวมกันครับได้เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย นะครับได้เท่ากับ8 8ได้8ใช่ไหมครับ8คูณ4 8 4เท่าไหร่8 4 3 2ได้2ครับใส่เลข2เป็นเลขดับครับ เรามาดูกันต่อนะครับ17มกราคมออก491 774และ68ครับ2ไม่ปรากฏใน2ตัวล่างเลยนะครับถูกต้องนะครับ เรามาคำนวณกันต่อครับหลักแสนบวกด้วยหลักหน่วยครับ บวกด้วยหลักหน่วย นะครับบวกด้วยหลักร้อยนะครับผลบวกรวมกันได้เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย17 17คูณ4ครับ17คูณ4เป็นเท่าไหร่เอ่ย นำตัวเลขท้ายมาวางครับได้เท่ากับ8 1กุมภาพันธ์ครับออก5 8 9 2 2 7และ06ครับ8ไม่ปรากฏใน2ตัวล่างเลยนะครับถูกต้องนะ คำนวณต่อครับหลักแสนบวกด้วยหลักหน่วยครับบวกด้วยหลักหน่วยบวกด้วยหลักร้อย นะครับ คุณสามารถลองนำสูตรไปคำนวณก็ได้นะครับว่ามันได้ผลตามที่ผมคำนวณให้ดูหรือเปล่าอันนี้เป็นสูตรต่อเนื่องที่ถูกต่อเนื่องจากงวดที่แล้วนะครับคือมันเป็นเลขดับนะครับ แล้วนำมาผลบวกลบกันได้เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย20 20คูณ4ครับได้เท่ากับ0ครับ เพราะมันได้80ไง20คูณ4 4 2 8ได้8 4คูณ0ได้0นะครับเป็น80ไง80ได้เท่ากับ80ก็นำเลข0มาวางตรงท้ายไงครับนำเลข0มาวางนะครับ16กุมภาพันธ์ออก7 8 1 4 0 3และ94 0ไม่ปรากฏใน2ตัวล่างเลยนะครับถูกต้องนะครับ16กุมภาพันธ์ครับเรามาดูกันต่อนะครับหลักแสน บวกด้วยหลักหน่วยบวกด้วยหลักสิบบวกด้วยหลักร้อย นะครับแล้วนำผลมาบวกรวมกันครับได้เท่ากับเท่าไหร่23 23คูณ4ครับได้เท่ากับเท่าไหร่เอ่ยนำตัวเลขท้ายมาวางครับคูณเสร็จได้เท่ากับ2 1มีนาคมครับออก8 7 5 9 3 8และ98ครับ เรามาดูกันต่อนะครับ เลข2ไม่ปรากฏใน2ตัวล่างเลยนะครับถูกต้องนะ คำนวณต่อครับ หลักแสนบวกด้วยหลักหน่วยบวกด้วยหลักหน่วยครับบวกด้วยหลักร้อย นะครับบวกลบกันได้เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย26 26คูณ4ครับ คูณ4เสร็จแล้วได้เท่ากับเท่าไหร่ครับนำตัวเลขท้ายมาวางเท่ากับ4 4เรามาดูครับ16มีนาคมออกอะไร16มีนาคมออก5 0 3 4 4 6และ77ครับ4ไม่ปรากฏใน2ตัวล่างเลยนะครับถูกต้องนะครับ16มีนาคมครับคำนวณต่อครับ5 0 3 4 4 6และ77ครับ หลักแสนบวกด้วยหลักหน่วยครับบวกด้วยหลักหน่วยบวกด้วยหลักร้อยครับ นำผลบวกรวมกันครับได้เท่ากับ25 25นำมาคูณด้วย4ครับ4คงที่ นะครับเท่ากับ0นะครับ16พฤษภาคมครับออก0 5 1 0 9 5ครับและ22 2ตัวล่างออก22ใช่ไหมครับเลข0ไม่ปรากฏใน2ตัวล่างเลยนะครับถูกต้องนะครับ คำนวณต่อครับในส่วนของ ที่เรารอคอยกันอยู่นะครับ ดูไปด้วยฝากกดไลค์ด้วยนะครับกดแชร์ให้เพื่อนด้วยนะครับ หลักแสนของรางวัลที่1นะครับบวกด้วยหลักหน่วยของรางวัลที่1นะครับบวกด้วย หลักหน่วยของ2ตัวล่างครับบวกด้วยหลักร้อยของ3ตัวหน้า นะครับ บวกรวมกันครับคือ0บวก5บวก2บวก4เท่ากับ11 11คูณ4ครับ11คูณ4ได้เท่ากับ44 44ใส่4ใช่ไหมครับตัวเลขท้าย4ยังคงเดินดีอยู่หรือเปล่านะครับเป็นเลขดับในงวดถัดมาในงวดที่ถึงอีกอยู่หรือเปล่าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยจะได้เห็นทุกสูตรนะครับถ้าเราไม่กดติดตามนี่ มันจะเห็นแค่เพียงบางสูตรนะครับฝากกดแชร์ให้เพื่อนด้วยนะครับกด Subscribe ไลค์แชร์ด้วยขอบคุณมากครับรอติดตามสูตรต่อไปครับ